มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เรียกว่าน่าตกใจนะครับนะคนร้ายเนี่ยกล้าขับรถเข้าไปขโมยน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นของกลางถึงโกดังของการท่าเรือเลยนะครับนะแล้วก็ช่วงที่เขาขับหลบหนีกันออกมาเนี่ยมีรปภ.ของทางการท่าเรือที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยคือพยายามจะขี่รถนะมาตามนะสกัดจับต่างๆกลายเป็นว่าถอยรถเนี่ยชนเขาเลยอัดรปภ.เลยเสียชีวิตไปคนหนึ่งที่เกิดเหตุพบนายบุญนาคอายุห้าสิบแปดนะครับเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.มีบาดแผลที่ศีรษะหนึ่งแผลแล้วก็แผ่นหลังหนึ่งแผลนอนจมกองเลือดเสียชีวิตข้างรถจักรยานยนต์และใกล้กันยังเจอรถกระบะอีกหนึ่งคันถูกคนร้ายถอยชนได้รับความเสียหาย
อืม อุ๊ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โกดังของการท่าเรือเขตคลองเตยกรุงเทพเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาทีนายชนประชาซึ่งเป็นรปภ.เหมือนกันเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยฮะบอกว่าขณะเกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยก็มีรปภ.เกือบสิบคนนะครับขี่รถจักรยานยนต์พยายามสกัดรถคันนี้ที่เข้ามาขโมยน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าของกลางเนี่ยนะครับแต่ทีนี้พอคนร้ายเห็นน่ะแล้วเขาอาจจะเหมือนกับหนีไม่ไหวแล้วอ่ะหนีไม่ได้แล้วอ่ะก็เลยถอยชนเลยครับ
ค่ะ
คนเนี้ยก็กำลังจะขับมานี่เหมือนกัน เราเราเราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้คนร้ายอ่ะมันนึกว่าเขาจะขับตามมันหรือเปล่า
อ๋อก็เขาสรุปว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่
มันก็เลยถอยถอย ไปรอพอเหมือนกันเข้าระงับเหตุเหมือนกันเนี่ยรถตู้มันก็จะพยายามขับออกมา เพื่อที่จะหนีอ่ะแล้วเนี่ยพวกน้องก็เลยไล่ตามออกมา แล้วจังหวะรถตู้มันออกไปแล้วมันก็ถอยหลังชนมอไซค์แล้วก็ชนรถกระบะอีกคันหนึ่ง
ทางด้านของคุณดารินทิพย์ทีมข่าว เจ็ด เอช ดี ค่ะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าเป็นลานกว้างๆนะคะมีโกดังสินค้าเนี่ยวางซ้อนจำนวนมากมีทางเข้าออกสองทางก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างมีรั้วเหล็กคล้องโซ่ปิดเอาไว้แต่ก็มีช่องเพียงพอให้รถจักรยานยนต์แล้วก็คนเนี่ยเดินผ่านเข้าไปได้ซึ่งเวลาปกติเอ่อซึ่งเวลาปกติเนี่ยประตูเนี่ยจะปิดแต่เมื่อคืนเนี่ยพอดีว่ามีการแข่งขันฟุตซอลก็เลยเปิดประตูทิ้งไว้นี่แหละและเป็นโอกาสให้คนร้ายเนี่ยเข้ามาก่อเหตุเนี่ยนะคะทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับทางกลุ่มจิตอาสาค่ะพยานในที่เกิดเหตุเขาบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกน้องของตนเนี่ยยืนเถียงกับกลุ่มคนร้าย
อืม
โดยคนขับรถตู้หนึ่งในคนร้ายเนี่ยอ้างบอกว่าเนี่ยจะขับเข้ามามาจอดรถนอนในพื้นที่นี้ จะเข้ามาจอดนอน
อืม ครับ
กลุ่มจิตอาสาก็เลยถ่ายรูปทะเบียนรถเนี่ยถ่ายเอาไว้นะคะแต่คนร้ายอาศัยจังหวะนั้นเร่งเครื่องนะหลบหนีแล้วก็ไปชนเข้ากับรปภ.เมื่อไปถึงทางออกก็ให้ลูกน้องสองคนเนี่ยวิ่งไปเปิดประตูแล้วก็ปล่อยลูกน้องสองคนให้วิ่งหลบหนีไปเขาเชื่อว่า สาเหตุมันน่าจะมีเกลือเป็นหนอนด้วยแหละ
อืม
หรือเปล่านะเพราะว่ากลุ่มคนร้ายอาจจะเป็นคนที่เข้ามาส่งของเองก็ได้
อ๋อ ครับ
อ่ะฟังเสียงค่ะ
เกลือเป็นหนอน
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเขาจะรู้ได้ไงจะจงมาเนี่ยตู้นั้น ตู้อื่นทำไมไม่เอาเยอะแยะ
feel แบบว่า เจ้าของสินค้าที่โดนยึดส่งคนมาเอาของตัวเองคืนไหม
ผมว่าไม่ไปถึงขนาดนั้นนะ ว่าไม่ถึงขนาดว่า สินค้าถ้ามาเอาขนาดนั้นเขาคงไม่มาเอาเล็กๆน้อยๆอย่างนี้หรอก เอาถ้าเขาก็มาเอาคืนเขาต้องยกตู้ไปเลย
ทีนี้ก็มีขั้นตอนที่ญาติแล้วก็ครอบครัวของรปภ.นะครับเดินทางมารับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬานะก็ นำไปประกอบพิธีนะครับที่วัดคลองเตยนอกโดยแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยครับถึงกับร้องไห้แทบขาดใจเลยทำใจไม่ได้กับความสูญเสียครับ
ทางเจ้าหน้าที่อะค่ะเขาบอกว่าเราอะยังไม่มีหลักฐานใช่ไหมยังเอาผิดเขาไม่ได้แต่ทั้งๆที่ว่าเรามีพยานพยานอะค่ะที่ว่าเขาเห็นหน้าแล้วก็คนที่ว่ารู้จักกับคนผู้ต้องหาเนี่ยค่ะเขาเขาพูดว่ากลุ่มเนี้ยที่ที่มาขโมยของเนี่ยค่ะเป็นเด็กของเจ้าหน้าที่ อืมเป็นเจ้าหน้าที่มีสีตลอค่ะ
นี่นะฮะคงต้องมีการขยายผลกันต่อไปนะครับนะเพราะว่าพูดถึงเจ้าหน้าที่มีสีแล้วก็ให้ตัวย่อด้วยนะเออซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็คงนึกออกแหละ
โอ้มีตัวย่อ
นะทางตำรวจสน.ท่าเรือนะครับตามจับเบิร์ตโรงไม้หนึ่งในห้าคนร้ายได้แล้วครับนำตัวมาสอบปากคำตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเบื้องต้นให้การซัดทอดว่ามีผู้ร่วมขบวนการอีก
ค่ะ
สี่ถึงห้า คนร่วมกันก่อเหตุเพราะว่าต้องการนำเอาของกลางเนี่ยออกมาขายส่วนพฤติกรรมคนร้ายนะครับตำรวจมุ่งเป้าไปนะไปเจอว่ามีการเปิดเนี่ยรวมห้าตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุของกลางในคดีต่างๆว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะตัวเครื่องมันหรือว่าน้ำยานะครับกว่า
น้ำยาด้วย
สองแสน ชิ้นที่ทางศุลกากรเนี่ยตรวจยึดเอาไว้นะก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์แล้วก็ความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับนะซึ่งเดี๋ยวตำรวจจะมีการประชุมคดีอีกทีนึงที่สน.
เออเออ
ท่าเรือนะครับนะเพื่อจะได้เร่งติดตามตัวคนร้ายที่เหลือมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
นี่ จับให้ได้ยกแก๊งทั้งกระบวนการเลยให้พี่รปภ.ต้องตายฟรีนะคะ
อืม ฮะ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ